ฮัลโหลเธอรีบโอนเงินมาให้ฉัน5,000ฉันรีบใช้
อะไรนะ 5,000
ใช่รีบๆเลย
เออโอเคเดี๋ยวโอนให้
อืมแล้วเย็นนี้มารับฉันด้วย แล้วเธออ่ะก็ให้เพื่อนเธอที่ชื่อเอกอ่ะที่บ้านมันรวยๆอ่ะขับรถมาส่งเธอ แล้วอย่าลืมล่ะแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ดีค่ะ
นี่เป็นรถที่คุณผู้หญิงเช่าครับ เป็นไงบ้างครับ ถูกใจคุณผู้หญิงไหมครับ
อืมก็ได้อยู่
ครับ นี่เป็นสัญญาเช่ารถของเรานะครับ ช่วยเซ็นด้วยนะครับ
เรียบร้อย
ครับผม
อืม
เออ คุณผู้หญิงจะให้ทางเรามารับรถเองหรือว่าคุณผู้หญิงจะไปส่งเองครับ
เดี๋ยวฉันไปส่งเองละกัน
โอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับ นี่เป็นกุญแจครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแกเสื้อใหม่ฉันสวยไหม
สวยอะแก
ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะไม่กี่บาทเอง
สวยมาก แกไปซื้อที่ไหนเนี่ย
อืมตลาดทั่วไปแหละ เฮ้ยแก รถใครมาเนี่ย
นั่นสินั่นสิแก
ป้ายแดงซะด้วย แก ดูนั่นสิใส่ออกรถใหม่เหรอ
นั่นสิ นี่ทรายแกซื้อรถใหม่เหรอ
ใช่สวยไหม
รถแพงขนาดนี้แกมีตังค์ซื้อได้ไงอ่ะ ถ้าเป็นฉันนะคิดยังไม่กล้าคิดเลยอ่ะ อิจฉาแกอ่ะทราย
ลำพังเงินเดือนแค่12,000มีปัญญาซื้อรถแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงด้วยแก
คือแฟนฉันเป็นคนซื้อให้ฉันเองอะแล้วเดือนหน้าฉันก็จะแต่งงานแล้วด้วย เขาเลยตั้งใจซื้อรถคันนี้เป็นของขวัญแต่งงานให้ฉัน
แหมแหมแหมแฟนเธอใจป้ำขนาดนี้น่าจะเป็นลูกคนรวยอ่ะเนาะ โอ้ย
อืม
อิจฉาแกอะไซ ฉันก็อยากได้แฟนแบบนี้บ้างจังแกนี่โชคดีมากเลย
ทรายไหนๆแกก็จะแต่งงานแล้วอะพอฉันไปเลี้ยงข้าวเสมอไหม
ใช่ใช่เลี้ยงสมือนะ นะแก
อ่าก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเที่ยงนี้อะพวกแกอยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลย
จริงอ่ะงั้นเราขอสั่งของแพงๆกินได้ปะ
อืม
เฮ้ยแกแฟนทรายอะรวยขนาดนี้
สั่งเลยไหม
อืมแพงๆก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเต็มที่เลย
เลิศเลย
เอาเซตนี้ไหม1,900เอง
แกถูก
กูจะเอาเงินที่ไหนมาเนี่ย
จับ
สั่งปะ
ทราย เพราะฉันไม่เคยเจอแฟนแกเลยอะเมื่อไหร่แกจะพาแฟนแกมาแนะนำเนี่ย
ก็เดี๋ยวเย็นนี้เขาก็จะมารับฉันเองเดี๋ยวพวกแกก็เจอเองแหละ
อิจฉาแกจัง
อืม งั้นฉันขอไปรับสายก่อนนะสายเข้าอ่ะ
อืมอืมโอเค
ฮัลโหลเธอรีบโอนเงินมาให้ฉัน5,000ฉันรีบใช้
อะไรนะ5,000
ใช่รีบๆเลย
เออโอเคเดี๋ยวโอนให้
อืมแล้วเย็นนี้มารับฉันด้วย แล้วเธออ่ะก็ให้เพื่อนเธอที่ชื่อเอกอ่ะที่บ้านมันรวยๆอ่ะขับรถมาส่งเธอ แล้วอย่าลืมล่ะแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย
นี่เธอจะทำอะไรของเธอเนี่ย
เธอไม่ต้องถามเธอมารับฉันก็พอแล้ว
เอืม
เลิกงานสักทีเนาะแก นี่ไงแฟนเรามาละ
เฮ้ยจือดูสิ แฟนไซอ่ะมีคนขับรถมาส่งด้วยนะ เฮ้ยแกเดือนหน้าแต่งงานก็อย่าลืมชวนพวกเราด้วยนะ
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
โอเคงั้นเรากลับก่อนนะ
อืมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทราย ทำไมเดือนหน้าเราจะแต่งงานกัน ผมถึงไม่รู้อะ
คุณไม่ต้องสนใจหรอก
ไม่ต้องสนใจงั้นเหรอ
อืม
เงิน5,000เมื่อกี้เนี่ยไปเลี้ยงเพื่อนใช่ไหม
ใช่
แล้วยังให้เพื่อนผมมาเป็นคนขับรถให้อีก แล้วไหนเดือนหน้าเราจะแต่งงานกันอีก เธออย่าขี้โม้ไปหน่อยเลยได้ไหม ถามจริงเหอะ ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ ที่ทำแบบเนี้ย
ถ้าเธอมีปัญญาเลี้ยงฉันดีกว่านี้ฉันต้องทำแบบนี้ไหม
ได้ งั้นเธอก็ไปหาคนรวยๆสิ คนที่เขาดีกว่าผม
ไม่ต้องพูดมากไปคืนรถกัน
เดี๋ยวนะ คือรถอะไร
เนี่ยก็รถคันนี้ไงดู
อย่าบอกนะ ว่ารถคันนี้เธอเช่ามา
อืม
โอ้โห
ไม่ต้องโอ้โหคืน
อืม ยอดของเดือนนี้ก็ดีนะแก
ดีมากแกสุดๆไปเลย
อุ๊ยไซ ชุดสวยจังแฟนซื้อให้อีกแล้วใช่ปะ
อืมใช่
ว่าแต่แฟนแกทำงานอะไรนะ
ก็ฉันเคยบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าเป็นลูกคนรวย
คนซ่อมรถหรือเปล่า วันนี้ฉันเอารถไปซ่อมที่อู่ ฉันเห็นแฟนเธอซ่อมรถให้ฉันด้วยนะ ซ่อมไปก็โดนเจ้านายด่าไป แฟนเธอคงเป็นมิจฉาชีพมาหลอกเธอหรือเปล่า นะงานเนี้ยส่งเย็นนี้นะ
จริงเหรอคะหัวหน้า
จริงเหรอคะหัวหน้า
อืม
งั้นของที่ใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นของปลอมเลยแก
น้องน้องแก
นอนเถอะ
นี่คุณขนของฉันออกมาทำไม
เห็นแกลงรูปโซเชียลทั้งกระเป๋าทั้งรถ กินอาหารอย่างหรู แต่ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเช่ากูหลายเดือนแล้ว ออกไปซะ กูไม่ให้มึงเช่าละ รีบเก็บให้หมดล่ะ
ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณไม่ต้องมาคุณไม่ต้องมาสนใจฉัน
ทราย ที่ผ่านมา เธออาจจะไม่รู้ตัวว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ แต่สิ่งที่เธอทำไปทั้งหมดนั้น มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย หยุดหลอกตัวเองเถอะ แล้วหันกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง เชื่อผมนะ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กัน
ขอบคุณนะเต๋อที่ผ่านมาฉันขอโทษ ขอบคุณเธอที่ไม่เคยทิ้งฉันไปไหนเลย
เราไปอยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวผมยกของให้